จูบคุณคิดว่าไม่สำคัญ แต่เมื่อคุณจูบฉัน ทำไมฉันสั่นไปถึงหัวใจ คุณเป็นคนจูบ คุณรู้บ้างไหม ฉันหนาวฉันร้อนเหมือนดังเป็นไข้ ทุกที ทุกที
คำจำกัดความที่ว่า คุณแม่ขอร้อง
น้องทรายพี่ทรายแน่ๆเลย
น้องทรายเลยน้องทรายไปแล้วลูก
สิ้นไปแล้วไม่ใช่เหรอ ถ้าพร้อมแล้วไปพบกับปรัสนีรอบเอ็นเกมครับ
น้องทรายมาก็วิ่งแล้วลูก
เอาละครับนี่คือโฉมหน้าของปรัสนีรอบเอ็นเกมคุณกวางและคุณปรีชาจะใช้ตัวช่วยไหนในการตอบครั้งแรกครับ
เพลงค่ะ
ใช้ตัวช่วยเพลงเพลงท่าเทวีของคุณชรินทร์นันทนาคร บันทึกแผ่นเสียงครั้งแรก ในปีที่ปรัสนีท่านนี้อายุ สองขวบ ตอบครั้งแรกคิดว่าปรัสนีท่านนี้อายุ
เจ็ดสิบค่ะ
เจ็ดสิบปีครับ เอาละตอบมาแล้วว่าเจ็ดสิบปีมาลุ้นกัน เจ็ดหมื่นเจ็ดพัน บาทจะได้หรือไม่ ปรัสนีรอบเอ็นเกมครับคุณอายุเจ็ดสิบปีใช่หรือไม่ครับ
ไม่ใช่ค่ะ
ไม่ใช่ เอาละตอบครั้งแรกผ่านไปแล้วเหลือการตอบอีกหนึ่งครั้งเพื่อเงิน เจ็ดหมื่นเจ็ดพัน บาทจะใช้ตัวช่วยไหนดีครับ
เหตุการณ์ดีกว่า
ใช้ตัวช่วยเหตุการณ์ครับ เริ่มก่อสร้างพุทธมณฑลสถาน ในปีที่ปรัสนีรอบเอ็นเกมอายุ สามขวบ ตอบครั้งที่สองครั้งสุดท้ายโอ้โหเครียดเลยตอนนี้คิดว่าปรัสนีรอบเอ็นเกมอายุ
พี่เดาเลย
หกสิบเอ็ดครับ
หกสิบเอ็ดปีนะครับ ตอบครั้งที่สองครั้งสุดท้ายเพื่อเงิน เจ็ดหมื่นเจ็ดพัน บาทมาลุ้นกันครับว่าจะได้หรือไม่ปรัสนีรอบเอ็นเกมคุณอายุหกสิบเอ็ดปีใช่หรือไม่ครับ
ไม่ใช่ค่ะ
ไม่ใช่ สวัสดีครับ
นี่ค่ะ
ขออนุญาตแนะนำตัวสักนิดหนึ่งครับ
คุณอาชื่อผ่องศรีเกษสุวรรณค่ะ
คุณอาผ่องศรีเกษสุวรรณอายุ
หกสิบเจ็ดค่ะ
หกสิบเจ็ดปีครับ
เห็นไหมล่ะ เกือบ
ค่ะ
เอ่อโทษนะฮะคำจำกัดความคือคุณแม่ขอร้องคุณอาผ่องศรีคือ
เคยเป็นนักร้องวงดนตรีวิทยาลัยครู
ครับ
ค่ะ แล้วก็ พอเรียนจบไม่ไม่เอาละ
อ่า
เป็นอาชีพดีกว่า
อ่า
เพราะช่วงนั้นช่วงปีพศอะไรเงินมันดีกว่าเลย <laughs> ไปร้องเพลงดีกว่า
ไปร้องเพลงได้เงินดีกว่า
ได้ใช่ค่ะ
อ่าแล้วไปร้องที่ไหนยังไงฮะ
มากกว่าเงินเดือนตั้งเยอะนะ
อ่า
คือ ร้องตามห้องอาหารพวกเปียโนนะคะแล้วก็ร้องในคลับ
ในคำจำกัดความคุณแม่ขอร้องคุณอาเป็นคุณแม่ของ
น้องแปมอัญชิสาหรือแปมไกอาค่ะ
อ่าน้องแปมไกอานี่คุณแม่ของน้องแปมนะครับ อ่าโอ้โหนี่ลูกสาวก็มาร้องเพลงด้วยเหมือนกัน
เราก็ไม่รู้ว่าว่าเขาชอบเนาะแต่ว่าเวลาเราไปส่งเขาที่โรงเรียนน่ะ เขาก็จะ เปิดเพลงในรถ เป็นเกาหลีตลอดเลยแล้วก็คุณแม่ก็ปล่อยเขาไม่เป็นไร ส่งเขาเสร็จกลับบ้านเราค่อยเปิดเพลงของเรา
อืม
เออจนกระทั่งโตจนกระทั่งเขาก็ไปประกวดเกาหลีอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
โอ้ นี่ถ้าคุณแม่ น้องแปมไกอามาเวทีของเราแบบนี้ยังไงวันนี้โชว์เสียงร้องให้เราได้ฟังหน่อยได้ไหมครับ
ได้ค่ะแต่ขอเป็นเพลงแบบแนวเซ็กซี่นิดนึงนะคะ
อ๋อแนวเซ็กซี่ไม่ใช่ธรรมดา นั่นคือเพลง
จูบ
จูบอ่า อ่ะงั้นไปฟังเพลงจูบจากคุณอาผ่องศรีเลยครับ
จูบคุณคิดว่าไม่สำคัญ แต่เมื่อคุณจูบฉัน ทำไมฉันสั่นไปถึงหัวใจ คุณเป็นคนจูบคุณรู้บ้างไหม ฉันหนาวฉันร้อนเหมือนดังเป็นไข้ ทุกที ทุกที จูบมีฤทธิ์สะกิดหัวใจ ปัดอย่างไรไม่ไหว มันทำฉันให้ไม่สมประดี ทำไมคุณชอบตอบฉันหน่อยสิ หรือว่าเป็นประเพณีสำหรับผู้ชาย ดิน ยังรู้แยกแต่เพราะรอยไทยคราดแต่ฝนยังสัดสาดรอยหายคุณจูบฉันรอยจูบนั้นยอมติดจนตายจะลบรอยจูบอย่างไรไม่หายอย่าลืมอย่าเลือน จูบอย่าคิดว่าไม่สำคัญ จูบเบาๆเท่านั้นยังทำฉันสั่นดังฟ้าสะเทือน คุณเป็นคนจูบอย่าลืมอย่าเลือนรักไม่จริงก็อย่ามาเชิญหัวใจฉันด้วยจูบเลย
ซัสซัส E N S E ขึ้นชื่อว่าเซนก็รู้จักกันดีซัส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  E N S E ถ้าบอกว่าเซนก็รู้จักกันดีซัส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  E N S E ใครบอกว่าเซนก็รู้จักกันดีซัสซัสซัส E N S E ก็พวกเรานั้นทำรายการทีวี เซนทีวี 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 เซนทีวี.